大家好，我是老师。สวัสดีทุกคน เหล่าซือมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคภาษาจีนที่ใช้ในร้านอาหาร在餐厅ไม่ว่าจะสั่งอาหาร ขอเมนู หรือจ่ายเงิน เหล่าซือเตรียมให้ครบเลยค่ะ ตอนเข้าร้าน进餐厅你好，请问有空位吗？你好，请问有空位吗？สวัสดีค่ะ มีที่นั่งว่างไหมคะ我们有两个人，我们有两个人。เรามาสองคนค่ะ请给我菜单，请给我菜单。ขอเมนูด้วยค่ะ可以坐这里吗？可以坐这里吗？นั่งตรงนี้ได้ไหมคะ谢谢，谢谢ขอบคุณค่ะ คำว่า菜单菜单คือเมนูอาหาร จำง่ายมากเลยค่ะ菜แปลว่าอาหาร 单แปลว่ารายการ ตอนสั่งอาหาร点菜点菜我要点菜我要点菜ฉันจะสั่งอาหารค่ะ请推荐一下请推荐一下ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ这个好吃吗？这个好吃吗？อันนี้อร่อยไหมคะ我要这个我要这个เอาอันนี้ค่ะ请少放一点辣请少放一点辣ช่วยใส่เผ็ดน้อยหน่อยค่ะ不要放香菜不要放香菜ไม่ใส่ผักชีค่ะ请快一点儿请快一点儿ช่วยทำให้เร็วหน่อยค่ะ สุภาพแต่ชัดเจน ตอนระหว่างทานอาหาร用餐中用餐中可以给我一双筷子吗？可以给我一双筷子吗？ขอคู่ตะเกียบหน่อยได้ไหมคะ请再加一点水，请再加一点水。ขอเติมน้ำหน่อยค่ะ菜还没来，菜还没来อาหารยังไม่มาเลย这道菜太咸了，这道菜太咸了จานนี้เค็มไปหน่อยค่ะ很好吃，很好吃อร่อยมากเลย ตอนเรียกเก็บเงิน结账结账服务员买单服务员买单พนักงานคะ คิดเงินด้วยค่ะ可以刷卡吗？可以刷卡吗？จ่ายบัตรได้ไหมคะ可以用支付宝吗？可以用支付宝吗？ใช้ Alipay ได้ไหมคะ请给我发票，请给我发票ขอใบเสร็จด้วยค่ะ谢谢，味道很好。谢谢，味道很好。ขอบคุณค่ะ รสชาติดีมากเลย เห็นไหมคะ ถ้าจำประโยคพวกนี้ได้ เวลาไปจีน หรือไปร้านอาหารจีนจะง่ายมาก พูดได้ตั้งแต่สั่งอาหาร ไปจนถึงเรียกเก็บเงินเลยค่ะ เหล่าซือแนะนำให้ฝึกพูดวันละสามประโยค เช่น我要点菜ฉันจะสั่งอาหาร请少放一点辣ช่วยใส่เผ็ดน้อยหน่อย买单谢谢คิดเงินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดบ่อยๆ จะจำได้โดยไม่ต้องท่องเลยค่ะ คลิปหน้าเหล่าซือจะมาสอน ภาษาจีนใช้ตอนช้อปปิ้ง หรือภาษาจีนใช้ตอนนั่งแท็กซี่ในจีน อยากดูตอนไหนก่อนดีคะ คอมเมนต์บอกเหล่าซือได้เลย 再见下次见。